เปล่าคะน่าสงสารพวกเขาอะพี่
สงสารตัวเองก่อนเถอะออม ถ้าเดือนนี้นะ ยังควบคุมงบไม่ได้ ออมก็โดนไล่ออกเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วอีกอย่าง หัวเนี่ย ถ้ายังไม่เปลี่ยนสีผมนะ ภายในสัปดาห์นี้ พี่ก็ไล่ออกเหมือนกัน
อ้าว ไอ้บี้ ไอบี้ก็เจ้า เอ่อ น้องจันยะให้ดีที่สุดนะเจ้าบ่ต้องห่วงเจ้า น้องไปยะงานก่อนนะ
เป็นคนเหนือแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ร้องไห้ทำไม เศร้าที่พี่บี้จะไล่ออกเหรอ
เสียใจที่บอกว่าหนูเหมือนหมีใจร้ายเหมือนตรงไหน
ไม่เห็นเหมือนเลยออกจะน่ารัก
ใช่ปะ
ใช่
ว้ายไหนบอกไม่เหมือนเอาไผ่ไปให้เขากินทำไมอ่ะ
เขาล้อเล่น หุ่นอย่างเงี้ยน่ารักอะดีแล้ว
พี่ปิ๊งไปไหนประชุมก็ไม่เข้าเออว่าว่า
เออ
นี่กูอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
คุณไปไหนมาคุณฉัตรชัย
ไปข้างนอกมาเนี่ยไปซื้อของมา
อย่ามาทำไขเสือ
ไม่ได้เนียนไม่ได้เราอะจมูกมาแล้วจมูกพึ่งแล้วนะ
จมูกกูใหญ่อยู่แล้วอีกนี่
เด็กเส้นไหมเนี่ย
เส้นอะไร
เออเออ
ว่าเด็กเส้น
ไม่เข้าได้ไง
อะ
พี่รู้ใช่ไหมว่าเรากำลังจะโดนไล่ออกกันเนี่ย
จริงหรือวะ
เล่นเสียง
แววตา
เอ้าไม่ก็เอาตกใจจริง
นะคุณเลือกข้างแล้วนะคุณฉัตรชัย
เลือกข้างอะไร
พี่รู้อะไรพี่บอกผมเขาอำใช่ไหมพี่บี้อำใช่ไหมที่เขาจะไล่พวกเราออก
แล้วพวกแกรู้อะไรไหม
อะไรคะ
เฮ้ยนี่ไงหูแดงแล้วหูแดงแล้ว
บอกมา
ว่ากูหนักมากเลยเนี่ยชิบหายก็ถือของอยู่เงี้ยก็ชวนคุยอยู่ได้ไอ้บ้า
เอางี้ สรุปเลยพี่เอาของไปไหนเยอะแยะ
อันเนี้ยนะเดี๋ยวนี้เขามีปาร์ตี้เออเอาเอาหลบหลบหน่อยหลบหน่อยของหนัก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 ไม่ช่วย
แน่เลยครับทีม
ขวาง
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ปาร์ตี้
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใหญ่ใหญ่ไปใหญ่ไป
เอาละ
งานเลี้ยงอ่ำเออว่ะทำไมคิดไม่ได้วะ
เนี่ย
โอ้ที่พี่ปิ๊งยกของมาเมื่อเช้าเนี่ยเขาจะมาจับฉลากแน่ๆ
ทีวีทีวีจอทีวีเลยจอใหญ่
เย็นไหมเย็นเงินสดเงินสด
เออชอบมีซองชอบมีซอง
เฮ้ย
สะบัดจังเลย แล้วสุมหัวทำอะไรกันเนี่ยนินทาพี่เหรอ นินทาพี่เปล่า
ไม่ได้ดินครับ
ไม่นินก็ดีแล้ว วันนี้เป็นงานปาร์ตี้ของกินเพียบ ออม จัดมาจัดมา
แล้วมาแล้ว
นี่ไง super boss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 
ในนี้มีของที่จะให้ กุ้ง
กุ้งเผา
หิวเลย
หวานเจี๊ยบเลย
กุ้งแห้ง นี่ เอามาจากสมุทรสาครนะเนี่ย กินดูแซ่บ กินคนละยี่สิบตัวนะเกินนี้ไม่พอ ไม่ไม่พอใจไม่เป็นไร กุ้งมันธรรมดา ต่อไป ปู
กินเลย
นี่ปูเค็ม โอ้โห ดองสดๆจากปราจีนบุรีแต่อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวเป็นโรคไต อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรมีไฮไลท์มีไฮไลท์เรามีไฮไลท์เรามีไฮไลท์ปลาดิบปลาดิบปลาดิบ ปลาดิบปลาดิบปลาดิบ
ไอ้พวกเนี้ยแบบ
เอาเอาเอา
อย่างน้อยก็ยังมีแซลมอน
นี่ นี่ไง ส้มตำปลาร้านี่ ดิบๆเลยนี่ยังไม่ทันได้ปรุง บอกเลยงานนี้เต็มที่ไม่อั้นอาหารเพียบนะฮะแต่พี่ขอไป กล่าวเปิดงานบนเวทีก่อนนะ
อืม เนี่ย เห็นปะเขาไปกล่าวงานบนเวทีนี่ไงเขาจะมาเฉลยแล้วเว้ย
ว่าเขาอำเรา
เห็นไหม
แกล้งแกล้ง
เนี่ยดูดิโอ้โห
มีกล้องปะเนี่ย
แกล้งเราก็ได้
อ่าเงียบเงียบเงียบทุกคนมามามาทุกคนฟังทางนี้ ในโอกาสนี้พี่ขอปิดงานเลยครับ
พี่ เปิดงานไม่ใช่เหรอพี่
ถูกแล้วปิดงาน
งานเลี้ยงอำลา
เฮ้ย จริงเหรอวะเนี่ยพี่งี้เราข้ามไปจับฉลากเลยหรือกัน
ฉลากอะไรวะ
เออทีวีนั่นไงพี่
ไม่อันนี้พี่ซื้อมาให้หมาซื้อมาให้คุณแผนไม่เกี่ยวอะไรพวกเองเลย
พี่หมาดูจอใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
เออเคยเห็นโลกหมาสายตาสั้นป่ะมันต้องซื้อจอใหญ่ๆให้มันดูหมาจะได้ดูสบายๆตา
แล้วแอร์คะ
แอร์เนี่ยให้น้องหมาพิมพิลาพี่ไงหมาตัวใหม่อ่ะมันขี้ร้อน
แล้วพี่ไม่พาหมาพี่ไปตัดขนล่ะ
เอกจะยุ่งอะไรกับหมาพี่วะฮะ
ทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเอาเลยไหมล่ะ ฮะ
ถ้าตีไปเอกไอ้ปอน ไปเซาซีพี่ๆอยู่ได้ ไปรบกวนเขา อยู่ให้เป็นกันหน่อยดิพวกมึงอะ
เออเออ
เออ
เกือบเกือบ
เอาหน้าเดี๋ยวข้ามไปคุยเรื่องแบบ บันเทิงบันเทิงเลยเรื่องสำคัญของเราโบนัส
อ๋อ เออดีดีพี่มีอะไรจะประกาศอยู่เหมือนกันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
โอเคเอาเป็นสากลเลยงั้นข่าวร้ายมาก่อนเลยพี่
ข่าวร้ายไม่มี
ไม่มีข่าวร้าย
ไม่มีโบนัสให้พวกเองทุกคนน่ะ
ใจเย็นพี่เดี๋ยวก็มีข่าวดี พี่พี่ครับข่าวดีคืออะไรครับ
ข่าวดีก็คือที่พูดในที่ประชุมเมื่อเช้าอ่ะคือเรื่องจริงทั้งหมดถ้าเดือนนี้แต่ละช่องไม่สามารถเพิ่ม subscribe ให้มากกว่าหนึ่งล้านได้พี่ไล่ทุกคนออกปิดงาน
โอ้โห บอสมึงจะโดนไล่ออกแล้วมึงจะมาตลกอะไรอีกฮะ
พี่ปิ๊งกุญแจกุญแจรถ
ครับครับ
เยี่ยมมากเดี๋ยวเอาแซลมอนไวน์แล้วก็ ถอดเป็ดออกมาด้วยเอาไปให้หมาผมบนห้อง หมาผมอยากกินอยากเล่นเป็ดด้วย ทีวีแอร์ฝากขึ้นไปด้วยพี่หมาผมรออยู่
โดนปล้นสัก
พี่ปิ๊ง
พี่ปิ๊งพี่ปิ๊ง
พี่ปิ๊งพี่ปิ๊งพี่ปิ๊งมานี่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 ดิ รถคันใหม่อะไรอ่ะ
ลืมบอก แกเพิ่งถอยมาใหม่ป้ายแดงเลยเมื่อเช้าเลย
อะไรอยู่เนี่ย
ก็คันเก่ามันเสียไง
คิดดูนะเว้ยทุกคนคิดดูนะเขาแบบ ไปซื้อของใหม่ๆอย่างเงี้ยคิดดู
โอ้ยมึงเทราดหัวกูเลยไหมเนี่ยโทษโทษโทษไอ้บ้า
โบนัสก็ไม่มี ความดีก็ไม่ได้
ทำงานแทบตายเจ้านายทำไมคนเดียว
เห็นโคกขึ้นภูเขาตำน้ำพริกลงเรือถูกปะวะ
ทำน้ำพริกละลายแม่น้ำสิ
ผมหยอกเล่นหมายถึงใช้เงินฟุ่มเฟือยนะ
จะไงดีกันวะเนี่ย
กูว่าไม่ใช่ว่ะ กูไอ้บี้ต้องตาย
เฮ้ยมันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ไอ้อ้วน มันเกินตรงไหนวะดูนะมึงคิดดูดีๆนะ เงินที่เขาได้มาเอาไปทำอะไรซื้อหมาเลี้ยงหมาหมาตัวค่อนแสน กำไรที่ได้มา พอลดมันเกินไปเหรอเนี่ยที่พูดมันเนี่ยเกินไปเหรอ
พี่ยินพี่แต่ว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะดีต่อเราจริงเหรอพี่
ออม มึงบอกไปดิดีกว่าจริงไหม
ก็ถ้าจากที่คำนวณน่ะทุกคนจะได้โบนัสเพิ่มขึ้นอีกคนละห้าเดือนนะ
แม่เจ้า ห้าเดือน
ดีแล้วล่ะ
เอาไงเอากันพี่
อ่าดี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 
ทางที่ดีอะพี่ไอปอนถ้ามึงตอบกูว่าทางที่ดีคือทางลาดยางเนี่ยกูตบมึงหัวทิ่มนะไอปอน
โอ้ยไม่ผมบอกว่าทางที่ดีเนี่ยเราควรปรึกษาพี่ปิ๊งก่อนไหม ไหนๆเขาก็เป็นมือขวาพี่บี้เว้ย
อืมขอบใจที่น้องๆยังนึกถึงพี่อยู่นะ
มาตอนไหนเนี่ยพี่
พี่ฟังที่พวกเธอคุยกันหมดแล้ว
อ่า เป็นไงเห็นด้วย
ใช่
เห็นไหม ต้องงี้สิวะ
แต่พี่ว่า พี่บี้เขาก็ก็ดีต่อเรานะ นึกออกไหม ช่วงนี้เขาอาจจะจู้จี้ขี้บ่นไปบ้างอาจจะหงุดหงิดง่ายไปหน่อยปัญหามันเยอะไง องค์กรมันกำลังโต นึกออกปะ อีกอย่างอ่ะเขาก็มีบุญคุณกับพวกเธอมาโดยตลอดนะเวลาเดือดร้อนอะไรเรื่องเงินเรื่องปัญหาอะไรต่างๆเขาเคยยื่นมือเข้ามาช่วยทุกๆคนอยู่เราก็ต้องเห็นถึงคุณงามความดีของเขาด้วยสิ ใจเย็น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  เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอาเรื่องพวกเนี้ยที่เป็นปัญหาเนี่ยไปนั่งคุยกับพี่บี้เขาเปิดใจคุยกันเลย นะเขาก็น่าจะยังเกรงใจพี่อยู่บ้างแหละ
ผมว่าพี่ไม่ต้องคุยแล้วล่ะพี่
ฮะ
เพราะเดี๋ยวผมไปคุยแทนให้เอง
หมายความว่าไง
โอ้ God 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 God
กอดอะไรนักหนาเนี่ย
เขายังไม่ได้บอกกับพี่จริงเหรอเนี่ย
บอกเรื่องอะไรวะ
คือวันก่อนผมเข้าไปคุยกับพี่บี้พร้อมกับไอ้ปอนเนี่ยเออ แล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาผมขึ้นแทน
เอายีนขึ้นแทนพี่
เออ
บ้า ยีนจะขึ้นเป็น จี เอ็ม แทนพี่แสดงว่าตำแหน่ง ซี อี โอ นั้นแกจะวางมือและให้พี่ขึ้นไปแทนโอ้โหสุดยอด ยินดีด้วยน้องรัก
เขาจะไล่พี่ออก
ให้กูออก
ใช่แล้วเอาผมขึ้นมาแทนพี่ไง
ไล่กูออก
พี่คิดดูดีๆนะพี่ปิ๊ง ถ้าพี่บี้ตาย เราปกครองกันเอง เออพี่อะตามความอาวุโสพี่ขึ้นเป็น ซี อี โอ เลย ฮะ บี้ต้องตาย บี้ต้องตาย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 
บี้ตายได้ยังไงเล่าปะโถเอ้ย คิดออกแล้วพี่แค่เอาเรื่องชั่วๆของพวกแกเนี่ยไปบอกพี่บี้พวกแกนั่นแหละที่โดนไล่ออกส่วนพี่อยู่เหมือนเดิมไปแล้วไปไป ไป ไปกู ไป
พี่เลือก
ไอ้ยี่หน่อย ไอ้ยี่ไอ้กูปวดขี้ปวดกู
เอาเลย ต้องโกจับ
พอ พอได้แล้ว โอ้ยเราก็หาไปเถอะ
โอ้ดีช่วยด้วย
พี่ปิ๊งนี่ตัวดีเลย พาน้องๆมันอู้เล่นมวยปล้ำอะไรกันเนี่ยฮะ
กูเหรอ
โห แก่อายุปูนนี้แล้ว หัวก็งอกรากฟันก็มีปัญหาตับก็อักเสบไล่ออกเลยดีไหมเนี่ยฮะ
พี่คือ ไม่ใช่อย่างที่บี้คิดเลยคือ
ไม่ใช่เลยมันก็เห็นเห็นกันอยู่
กู ผม
โอ้ เออ อย่าลืมเคลียร์งานที่ผมฝากไว้ให้ด้วย
อ๋อที่ต้องไปเจรจาธุรกิจอันใหม่ใช่ไหมฮะน้องบี้
ไม่ใช่ พาคุณแผนไปอาบน้ำ พาหมาไปเดินเล่นอ่ะ
หมา
เออ แค่นั้นแหละ พี่ทำได้แค่นั้นแหละหน้าที่พี่อ่ะ โอ้ สบายใจได้โชว์พาว ไปละ
อะไรวะเนี่ยบี้แต่ บี้พี่ไม่ได้ทำอย่างที่บี้คิด
อะไรนะเห็นไหม ว่าเขาเป็นขนาดไหนเขาหนักแล้ว
สบายใจที่โชว์พาว
เป็นผมผมไม่ยอม
เนี่ยเขาจะเอาพี่ออกอะ
คุณคุณก็ส่วนบุญคุณ แต่ครั้งนี้มันเกินไปว่ะ เอาละวะ พี่บี้ ต้องตาย
ยอดปิ๊งปิ๊งเยี่ยมมากลูกเมียพี่
บี้ต้องตายบี้ต้องตายบี้ต้องตาย
บี้ต้องตาย
ที่พี่นัดทุกๆคนมาในเช้าตรู่วันนี้นั้นล่ะก็ก็เพราะว่า เราจะมาวางแผนฆ่าพี่บี้กัน
นี่ ไอ้บี้ เจอกันในนรก
เฮ้ย